กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC. กันเบิดสุข,ขสุข,ขนเนาะมาพบมาพ่อพกับสาวพวงกับยู่ให้อยู่ยน่าคือเก่าไปพี่น้องเลยกับบรรยากาศยามมื้อเร้าเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเร้าไปพี่น้องเลยเนาะทางสะพวงกับลงมาตารางไปพี่น้องเลยเนาะกำลังสิกะเกี่ยมอเอาเข่าเนาะลงไปบ้านก้าเดอ้อไปพี่น้องเลยเนาะมื่อนี้ทางสะพวงกับสิวานก้าเนาะมื้อนี้เนาะทางโคกอะ ถ่ยหน้าอยู่พะพี่น้องเลยถ่ายหน้าเลยว่าขาดหน้าอยู่เนะาะกับบรรยากาศยางมือเศร้าไปพี่น้องเลยตัดภาพมาบัดนีก้กะอยู่ทุง่งไหทุ่งหน้าเดอ้อไปพี่น้องเลยโหทั้ทงพอกับทั้งขาดหน้าเลยเนะาะหาก็เลี้ยวโซงให้เพราะว่าน,นี่อ่าไทยเฮ้ยยังถ่ยไว้เนาะยังมืได้ขาดเนาะจะกัมาขาดมือนี้ไปพี่น้องเลยนี่แหละกับีต๊ก้ามือนี้เนาะมือนี้ ป้าคือผลชิตโตกในพ่อพี่น้องเลยมันนี่กันเนาะเมืดคึมคึมเนาะทางพ่อกับขาาหน้าไถานาอยู่เดินหันผ้ามาทางนี้กะงวัวนาอคพ่ะพี่น้องงัวกินเฟืองนี่ เฟืองให้งวัวกินพ่อพี่น้องเลยหันผ่ามาทางนี้กันเนาะนี่แหละทอดยามนาแล้วงัวควายก็ได้ผูกได้มัดแต่พ่อพี่น้องเลยได้เลี้ยงเนาะนี่แหละอยู่ห่อยู่หน้าคือเก่าเนาะกับบรรยากาศมืดคึ้นเด้อม,อมันี็คือผลสต๊อกเนี่ยพี่น้องเลยนี่แหละอ่านี่ก็คือห่างเฟืองเนาะเอาไว้ให้งวัวกินยามนี่แหละอันนี้ก็คือควาย ควายก็สามตเนาะส่วนที่เหลือพวกหัวไปทางใดไปพี่น้องไลยงัวควายกับใดเนาะแยกใหญ่กันหมดอื้มื้มวันนี้คือฝนจี๊ตกซ้ําเมื่อไปพี่น้องเลยทางฝั่งกับมืดเมื่อเนาะทางฝั่งเมื่อคือหมบอมีแดดเลยวันนี้แสงแดดบบเห็นเลยไปพี่น้องเลยเมื่อ ฝนสิต๊กนี่แหละเนาะพวกก่อ,อ,อนเมฆกัดดนดำดำไปพี่น้องเลยย่านฝนตกยิ้มมาเนี่เนาะทางสะพ่วงกับวัชิวานก้าไปพี่น้องเลยฝนตกลงมาเนี่ยโอ้แย่แล้วเนาะน้ำไหลไปหมดแล้วเนี่ยวัชิวา,านเขานี่แหละตกกา้าวานก้าเด้อไปพี่น้องเลยหอดแล้วเนาะหอดจะดูฝนแล้วดำให้ดำหน้าเลยบ้านนี้ นาห้ uh ่ huh. oh. ลมเย็นพัดวิวีมาพี่นองเลยโดกมะขามกระดกโด,ดกมาพี่น้องเลยดอกนะต้นมะขามหวานอื้อ <c oughs> ทางโอกับไทยนาไม่น้นองเลยไทยนาขาดหน้าเนาะบ้นะานเล้นโอเคพ,พี่น้องมาเด้อมาวันเขาน้ำกันเนาะน สะพวงก,กับกะเกียมเขาเรียบร้อยแล้วเนาะวาสิมาวานนี่แหละพี่นอ้องเลยวานให้นี่และเนะาะสามตาพี่นอ้องเลยลุยลุยมนันีเนาะ ไปพี่น้องเลยหากระเล้วเนาะวานกล้าไปพี่น้องเอ้ยสามให้เลียนติดเลยนี่นี่สะพวงวานคนเดียวเนอกไปพี่น้องเลยทางเมกอะเพิ่นบาสิมาวานอยู่แต่เพิ่นบอสบายเนาะก็เลยให้สะพวงวานคนเดียวเบิร์่ไปพี่น้องเลยสามให้นี่หากระสิเลีวนี่เนาะนี่เม็ดเข่าไปพี่น้องเลย ก็บ่ค่อยหวานจักเทื่อเนาะซะพวงก็ได้บ่ฮู้ว่าสิทีหรือว่าสิห่างก็บ่จักเนาะไปรุ่นไปชมพุ่นแหละบาดอ่าเข้าออกบ่่พี่น้องเอ้ยจังสิฮู้เนาะ่ทีหรือห่างานเอ้ยฝนตกหากะเซานี่เนาะเมื่อกี้นี่ฝนตกาพี่น้องเอ้ยฝนินเนาะาบานกบานวุ่งแล้วพี่น้อง มีแต่เม็ดเข่าเนาะนี่แหละโอ้โหว่าสิทีเด้อว่าสิห่างวัพี่น้องเลยบิ่งสวยสะพวงเด้อนเนาะหากกับมีแต่เข่ารีบน้ำนด้วัยพี่น้องเลยบัวแมนว่ามีแต,ต่เข่าตึงน้ำเด้เข่ารีบเขา่าตึงปนกันเนาะนี่แหละสะพวงกับบ,คบนนุคลิกร้านเนาะวาชายเมวานน้ำกับเมกับบอสบายบินหัววัยพี่น้องเลยสะพวงกับเลยวานคนเดียวมือเสาร์นี่เนาะ ชักทีจักห่างบุกมาเลยพี่น้องเลยฝนสีห้ามลงมาอีกบ่หมดแรงนี่บางแน่ท้องฟ้ากะก้อนเมฆกะดำซสมัยพี่น้องเลยเนาะบรรยากาศตอนใบใบพี่น้องเลยตอนนี้ก็เป็นเวลาสองโมงแล้วตอนนี้เนาะนี่แยไฮนี่แบบมีน้ำแบ่พี่น้องเลยนี่เนาะ จังใดพ่พี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้สะพวงกับิจบกคิปไว้เพียงสำนีก่อนเด้อเนาะไปขึ้นไปหากินข่าวกินน้ำก่อนพ่พี่น้องเลยหากินเแล้วเนาะคนเดียวพ่พี่น้องเลยจนเมื่อยไปพบไปข้อ,อคลิปหนาเพละพอพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้กับชิคอตัวราไปก่อนเด้อเนาะถ้าว่าสะพวงว่าพิสพาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยในลายเนาะ ก่อนอื่นสาพ่วงก,ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาพ่วงในเฮดคลิปตโตๆไปในเด้อเนาะโดยอาสาลคินีกับเซโคล่าไปแล้วสบายดี